Wanna fly, compadre? Let's fly Where did you go? Sin? Wanna fly? I make a great wingman Give me alive. I fall only when the gods win it. Go. Prove you're worthy. We're soaring straight to the top, baby. No one gives a crap who's better. เป่นี่หมองเห็นเป็นักซินีหรอเนี่ไยไอีใช่ปะไี่เป็นหมออ่ไม่ได้โจมเป็นลักซินีอรอ เดี๋ยวไม่ใส่อไอไตียังไพวงหมดแหละเป็นตัวแล้วมั้งไปสัพวกมยไหนวะเนี่ยฉันตไ,ได i s i o n s out o Care a c k a g e s w e e มาคิดเรียวเลียวไอสัตว์ไอไอับ เป็นต้นหนึ่งจะไปอดอบก็แล้เขาอะไรลูกเ่รอไอ้คนยนี่ไม,ไม่ไม่มีความใจเย็นเลยไม่ด่วนวะ ทาวไม่ตายไวออ้เออทเหยาเทก็ไม่ตายฮึเนียตายแล้วเทที่บอกมาัานีะมีเจ็บมากอะไม่ตายตายอะไรไม่เจ็บลงไปนอนเลย น่กม,มาใครต่อยวะหีิเข่าแม่งเนี่ยนั่นไงก็ดีได้ถือว่าพี่เจมส์เปยนพ่อขอมันสิไม่ควรจะกี่ยวเรื่องพเกืออะไรหรือยี้

ตรงมันมีคนอะบอกวมาไม่มีฉันอยู่ในใจแต่เด้ออกไปอ โอเคยังได้บาเนี่ยรอบนี้กูยิงตัวสองนะดกระโดตีโอเนเจ็บแต่ตราไม่เจ็บหรอกเกาะเค็บรแตก ว่าใช่ใช่โอ,อเคแม่งล็อกเก็บไ่ก่อกลูกหนึ่งช้ำชนะคนก๊าดกินหน้ามันอยู่เลยโ <c oughs> อ,อเคแมงใช้สุดเดิมเลยสุดเดิม <c oughs> เกมไตยเกมไทยตาไปเกมไทยทีน okay, <c ười> ี <tea> ้มันสนุก okay, กับหมดทำสามแรงหน่อยเหมือนหมแล้วนะเล่นหมดี้จะบอกให้ตาได้ใจเฮียใช่ไหมบอลเล่นดเล่นเยไม่จริงแมนวันน้ม่งก่

เอาจังว่าตาน,นี้ม่งไนไปดูวะที่ไหนแหะที่ดีตัดเป็นกะแกในคันเดียวยแล้อมาตะคูสองตัวเลย

ดูด้วยไรนปนั่นปี้มาน่จะเปื่อนกัอไเข่อยไม่ตามติดเ่ไม่ตามติดกันเลยอะไรเร <normal> ืวัสนาเจ็บหนักเลยนะคือว่าเขืนนอนอยู่บนนื้อเลยไปไอ้นี่ยเรนไนั่นไงวัสนาีไปมว่ามันต้องโดนเลยใครเดี๋ยวรับใช่ไหม แล้วมันต้องโดนเลยมันไม่คือโอเคนะคือมันจะทำงานอะไรย่างเงี้ยโต่ว่เมื่อกี้ได้เสียงนั้งแป้อยู่ไม่ได้ยินเหรอไม่เห็นได้ยินวะเฮ้ยทำไม,ไม,มไม่ได้ยินแต่กูได้ยินว่ะมันไปเสียงนั้งแป้ก็เสีุดตัวเนี่ะอ้าวอ้าเกาะแตกแล้วได้เมื่อกี้ไม่ได้เสียงว่าตอนที่โอเคย,ยิงโดนอ่ะเสียงแบบนั้นอ่ะกูได้ยินแต่ดามเด่นไม่ขึ้น ีือว่าแม่จะพลาดต้องใช้โมเดนบิกไปเลยให้พลาดวันของจริงโดนจะพลาดหนึ่งตัวจะยิงโดนก็โดนหมดที่ไม่โดนที่ไม่โดนไจะไม่โดน เอหนึ่งบอกว่าตองนี่จบ โอเคสักท so, ีแล้วขอจบไปแต่เพลงเท่านี้นะครับก็เบื่อหมดแล้วเราเล่นหมดนี้ดีกว่าไม่อยากแค่หรอกเล่นก็ขึ้นจะเล่นหมดนี้กันก็เจอกันครับเจอกันเจอกันไปบ่ายไปบ่ายเจอกันเจอกันโอ้โหที่ได้เมลไปพันพันหนึ่งอ้สัตวน